ชายวัย 80 ปีชื่อธนิตเขาคือมหาเศรษฐีที่มีชื่อเสียงในวงการอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทย ความร่ำรวยของเขามาจากการลงทุนในที่ดิน และโครงการก่อสร้างที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ทำให้เขาเป็นที่รู้จักในสังคมชั้นสูงทุกวงการไม่เพียงแค่ในประเทศไทย แต่ยังมีธุรกิจขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านและทั่วโลก ธนิตใช้ชีวิตอย่างหรูหราเขามีบ้านหลังใหญ่ในกรุงเทพ และวิลล่าหรูบนเขาในเชียงใหม่ ทุกๆวันเขาจะนั่งรถลิมูซีน ไปที่สำนักงานของเขาซึ่งตั้งอยู่ในย่านธุรกิจที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพออกงานสังคมไม่ขาดสายไปงานเลี้ยงที่มีคนดังจากวงการการเมืองธุรกิจและบันเทิงเขามักจะพูดคุยกับคนสำคัญในสังคมจนกลายเป็นที่รู้จักในฐานะคนที่มีอิทธิพลและมั่งคั่ง ทุกครั้งที่เขาเดินเข้าไปในห้องรับรองหรูหราหรือห้องประชุมเขาจะเป็นที่จับตามองจากทุกคนด้วยการแต่งตัวที่ดีเยี่ยมและการพูดจาที่มีเสน่ห์รอยยิ้มที่อบอุ่นทำให้ใครๆต่างก็อยากเข้าใกล้เขาแต่ในที่สุดธนิตกลับกลายเป็นเหยื่อของความโลภจากคนที่เขารักมากที่สุด แม้ว่าจะดูเหมือนว่าเขาจะมีทุกสิ่งในชีวิตแต่นั่นกลับทำให้เขาต้องเผชิญกับความเหงาเมื่อภรรยาของเขาอรทัยหญิงสาวที่เคยเป็นดาราภาพยนตร์ผู้ใหญ่ในวัยหนุ่มสาวเข้าสู่ชีวิตของเขาในช่วงที่เขาอยู่ในวัยชราเธอมาเพื่อหวังชีวิตที่หรูหราและสุขสบายแต่แท้จริงแล้วความสัมพันธ์ของพวกเขากลับเต็มไปด้วยความเครียดและความไม่พอใจ อรทัยไม่สามารถทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้เธอเริ่มคิดถึงวิธีการที่จะหลุดพ้นจากชายแก่ที่มีฐานะมหาศาล เธอรู้ว่าเพียงแค่รอให้ธนิตเสียชีวิตจากอาการป่วยธรรมดาคงจะไม่เพียงพอที่จะทำให้เธอได้สมบัติทั้งหมด จึงเริ่มวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อที่จะฮุบสมบัติของสามีที่แก่ชราภรรยาของธนิตชื่ออรทัยเธอเป็นหญิงสาวที่เคยมีชื่อเสียงในวงการภาพยนตร์สำหรับผู้ใหญ่ในช่วงวัยรุ่นของเธอก่อนที่จะพบกับธนิตในช่วงเวลาที่เธอพยายามหลีกหนีจากอดีตที่มืดมนเมื่อครั้งที่เธอเข้าสู่วงการนี้เธอมีชื่อเสียงจากบทบาทที่เซ็กซี่และท้าทายจารีตประเพณีของสังคมแต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายและหมดไฟกับอาชีพนั้น อรทัยต้องการชีวิตที่แตกต่างจากสิ่งที่เธอเคยทำมาก่อนเธอตัดสินใจเลิกทำงานในวงการภาพยนตร์ผู้ใหญ่และออกเดินทางไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะทำให้เธอได้หลุดพ้นจากความอดีตอันมืดมนของตัวเอง เธอพบกับธนิตในงานเลี้ยงของคนในวงการอสังหาริมทรัพย์ที่จัดขึ้นในกรุงเทพตอนนั้นธนิตเป็นคนที่มีชื่อเสียงและอำนาจมากในวงการเธอรู้สึกทึ่งกับความร่ำรวยและสถานะของเขา ธนิตเห็นอรทัยในงานนั้นและหลงใหลในความสวยและเสน่ห์ของเธอ เขาทั้งสองเริ่มพูดคุยและสนิทกันอย่างรวดเร็วอรทัยเห็นในตัวธนิตไม่เพียงแค่ความมั่งคั่งแต่ยังเห็นโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ปราศจากการตัดสินจากสังคมและการมองว่าเธอเป็นแค่ดาราภาพยนตร์ผู้ใหญ่เมื่อธนิตขอเธอแต่งงานเธอจึงตอบตกลงทันทีแม้ในใจลึกๆจะมีความคิดบางอย่างซ่อนอยู่ ชีวิตหลังแต่งงานของพวกเขาดูเหมือนจะเป็นไปอย่างสงบอรทัยได้ทุกอย่างที่เธอต้องการบ้านหลังใหญ่รถหรูและการยอมรับจากสังคมชั้นสูงแต่สิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็คือการที่ธนิต เริ่มมีปัญหาสุขภาพทำให้เธอเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเธอเริ่มกลับมาคล้ายกับชีวิตเก่าที่เต็มไปด้วยความหวาดหวั่นเธอเริ่มคิดถึงวิธีที่จะทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากการเป็นภรรยาของชายแก่ที่อ่อนแอและไม่สามารถให้ชีวิตที่เธอต้องการได้แม้จะดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบแต่ในความเป็นจริงภรรยาของธนิต อรไทยเริ่มรู้สึกไม่พอใจในความสูงวัยแอ และความป่วยไข้ของสามีหลังจากที่เธอแต่งงานกับธนิต ในช่วงที่เขาอายุ70ปลายๆเธอก็ได้รับชีวิตที่หรูหราจากความร่ำรวยของเขาแต่ทุกครั้งที่เธอมองไปที่ใบหน้าของสามีเธอก็เริ่มเห็นแต่อาการชราภาพที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาธนิต เริ่มมีปัญหาสุขภาพหลายอย่างเช่นโรคหัวใจที่ทำให้เขาต้องพักรักษาตัวบ่อยครั้งและโรคข้อเสื่อมที่ทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวกเขามักจะใช้เวลาหมดไปในห้องนั่งเล่นของบ้านหลังใหญ่อ่านหนังสือและดูทีวีท่ามกลางความเงียบสงบของบ้านอรไทยเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับความซบเซาของชีวิตคู่ความมีชีวิตชีวาที่เคยมีเมื่อก่อนกลับถูกแทนที่ด้วยความเงียบงันและความเหนื่อยล้าของสามี เธอเริ่มคำนวณในใจว่าเวลาของธนิตน่าจะหมดไปไม่นานจากนี้และเธอก็เริ่มเห็นภาพอนาคต ที่เธอจะต้องทำอย่างไรเพื่อรักษาสมบัติทั้งหมดที่ได้มาธนิตที่เคยเป็นชายหนุ่มที่มีความสุขกับการทำงานและเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆตอนนี้กลับกลายเป็นชายแก่ที่นั่งอยู่ในบ้านเป็นส่วนใหญ่สร้างความหงุดหงิดให้กับอรไทยอย่างมาก เธอเคยฝันถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยการท่องเที่ยวการสนุกสนานในสังคมและการพบปะกับคนใหม่ๆแต่สิ่งที่เธอได้รับกลับเป็นการดูแลคนแก่ที่เริ่มหมดสภาพเธอเริ่มตั้งคำถามในใจว่าการใช้ชีวิตกับคนแก่ขนาดนี้มันคุ้มค่าหรือเปล่า เธอรู้ดีว่าธนิตยังคงมีทรัพย์สินมหาศาลแต่ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ต่อไปในสภาพแบบนี้เธอจะไม่ได้อะไรที่มากกว่านี้ เริ่มจากการหายไปจากวงการสังคมและไม่ใส่ใจในเรื่องของสามีอีกต่อไปอรไทยเริ่มเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองไปอย่างช้าๆจนวันหนึ่งเธอเริ่มรู้สึกว่าถ้าหากธนิตไม่อยู่เธอจะมีทุกอย่างที่เขาทิ้งไว้ให้ทรัพย์สินทั้งหมดภรรยาของธนิตเริ่มคิดถึงวิธีการที่จะได้รับสมบัติทั้งหมดของสามีเธอไม่สามารถทนต่อการเห็นธนิตที่แก่และป่วยไปได้อีกต่อไปเธอเริ่มมองเห็นอนาคตที่ตัวเองต้องเริ่มต้นใหม่อย่างไร้ขีดจำกัดถ้าธนิตยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไปเธอจะไม่สามารถใช้ชีวิตตามที่เธอฝันได้ความร่ำรวยทั้งหมดที่ธนิตสะสมมามีค่าเกินกว่า หาที่เธอจะยอมให้มันหลุดมือไป อรไทยไม่เพียงแค่คิดถึงการหย่าร้างเพื่อแบ่งสมบัติแต่เธอเริ่มคิดถึงวิธีการที่จะแย่งสมบัติทั้งหมดมาโดยไม่ต้องมีใครสงสัยความคิดนี้เริ่มผุดขึ้นในใจของเธอในขณะที่เธอนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นกับธนิตในคืนหนึ่งธนิตนั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกสีขาวท่าทางอ่อนแอและเหนื่อยล้ามือของเขาจับยาถ่ายที่ต้องทานทุกวันเพื่อลดอาการเจ็บป่วยเขามองไปที่ภรรยาและยิ้มให้เธออรไทยรู้สึกเกลียดชังในรอยยิ้มนี้เขาดูเหมือนคนที่กำลังรอวันตายเธอรู้ดีว่าไม่ช้าก็เร็วธนิตจะทิ้งโลกนี้ไป ความคิดเรื่องการฆ่าเริ่มบุกเข้ามาในสมองของอรไทยเมื่อเธอคิดถึงวิธีการที่จะทำให้เขาเสียชีวิตโดยไม่ทิ้งร่องรอยเธอเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการที่ไม่สามารถตรวจจับได้ทางเลือกหนึ่งคือการใช้สารพิษที่ทำให้เขารู้สึกป่วยหนักและเสียชีวิตอย่างช้าๆโดยไม่สามารถหาสาเหตุที่แท้จริงได้ อรไทยเริ่มทดลองสิ่งที่คิดในใจเธอเริ่มศึกษาวิธีการผสมสารพิษ ในอาหารและเครื่องดื่มที่ธนิตโปรดปรานเพื่อให้เขาไม่รู้ตัวถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในสิ่งที่เขากินหรือดื่มทุกครั้งที่เธอเตรียมอาหารให้เขาเธอรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังอยู่ในบทบาทของผู้กำหนดโชคชะตาของเขาและความโลภที่ซ่อนอยู่ในใจของเธอก็เริ่มขยายออกไปทุกวัน เธอรู้ดีว่าถ้าธนิตตายสมบัติทั้งหมดจะตกเป็นของเธอโดยอัตโนมัติและชีวิตใหม่ที่เธอหวังไว้จะกลายเป็นความจริงหากเธอทำสิ่งนี้ได้สำเร็จอรไทยเริ่มวางแผนอย่างระมัดระวังเพื่อทำให้ธนิตเสียชีวิตโดยไม่มีใครสงสัยเธอเลือกใช้สารพิษที่สามารถผสมในอาหารหรือเครื่องงมของสามีได้ซึ่งจะทำให้เขาค่อยๆป่วยลงอย่างช้าๆและดูเหมือนว่าเขาจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัวของเขาเองโดยไม่มีร่องรอยที่ชัดเจนหรือหลักฐานที่สามารถเชื่อมโยงกลับไปถึงตัวเธอ เธอศึกษาหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆทั้งในอินเทอร์เน็ตและจากการพูดคุยกับคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับสารพิษ เธอพบว่าสารพิษบางชนิดที่ไม่มีรสหรือกลิ่นสามารถทำให้ผู้ที่รับประทานเข้าไปเริ่มรู้สึกอ่อนเพลียและป่วยโดยไม่สังเกตตัว สารพิษเหล่านี้จะทำให้ร่างกายค่อยๆเสื่อมโทรมจนไม่สามารถต้านทานได้และธนิต ในวัยชราก็เป็นเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบสำหรับแผนการนี้ อรไทยเริ่มทดลองผสมสารพิษในอาหารที่เธอเตรียมให้ธนิตทุกมื้อโดยไม่ให้เขารู้ตัวสารพิษที่เธอเลือกเป็นชนิดที่ไม่สามารถตรวจจับได้ง่าย เธอเริ่มใส่มันในน้ำผลไม้หรือในซุปที่ธนิตชอบกินทุกครั้งที่เธอส่งมอบอาหารหรือเครื่องดื่มให้เขาเธอรู้สึกเหมือนกำลังควบคุมชะตาชีวิตของเขาอย่างเงียบๆในช่วงแรกธนิตเริ่มมีอาการเบื่ออาหารและอ่อนเพลียผิดปกติเขามักจะบ่นว่ารู้สึกไม่ค่อยดีแต่ไม่ยอมไปหาหมออรไทยใช้โอกาสนี้ในการทำให้เขาผสมยาในอาหารให้เขาได้รับสารพิษมากขึ้น จนในที่สุดธนิตเริ่มมีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆโดยไม่มีใครสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้น เธอคอยดูแลสามีในช่วงเวลาที่เขาป่วยหนักไปเรื่อยๆแต่ในใจลึกๆเธอกลับรู้สึกเย็นชาและไร้ความรู้สึกกับการทำงานของเขาเธอไม่ได้รู้สึกสงสารหรือเห็นใจในความเจ็บปวดที่เขากำลังทนอยู่เธอคิดแค่เพียงว่าเมื่อเขาตายไปเธอจะได้สมบัติทั้งหมดที่เขาทิ้งไว้และสามารถใช้ชีวิตที่เธอต้องการได้ตามที่หวังหลังจากที่ธนิตเศรษฐีสูงวัยเสียชีวิตอรไทยภรรยาของเขาอ้างว่าเขาตายจากโรคชราตามที่ทุกคนคาดคิด เนื่องจากธนิตมีโรคประจำตัวหลายชนิด และอายุมากแล้วเหล่าญาติและเพื่อนๆต่างก็ยอมรับคำอธิบายนี้ ไม่มีใครสงสัยอะไรแม้แต่คนใด นอกบ้านก็ไม่มีใครตั้งคำถาม แต่สิ่งที่อรไทยไม่รู้ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับการแจ้งเหตุจากเพื่อนบ้านที่เห็นความผิดปกติในบ้านของธนิตเริ่มมีความสงสัย ในกรณีการตายยอของเขาเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงที่บ้านและทำการตรวจสอบศพของธนิตพวกเขาพบว่าร่างกายของเขามีร่องรอยที่ไม่ธรรมดาโดยเฉพาะบริเวณท้องและช่องปากที่มีสัญญาณของสารพิษซึ่งไม่สามารถเกิดขึ้นจากโรคชราเพียงอย่างเดียว ตำรวจเริ่มทำการสอบสวนอย่างละเอียด และพบหลักฐานบางอย่างที่ชี้ไปที่อรไทย แม้ว่าเธอจะอ้างว่าเธอได้ดูแลสามีอย่างดีที่สุด แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ขอดูบันทึกการซื้อสารเคมีบางชนิด ที่สามารถใช้เป็นพิษเธอกลับไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่าทำไมเธอถึงมีมันในบ้านของตัวเอง ตำรวจเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับพฤติกรรมของอรไทย ในช่วงที่สามีป่วยเธออ้างว่าเป็นภรรยาที่รัก และดูแลสามีอย่างดีที่สุด แต่คำพูดของเธอกลับขัดแย้งกับความจริงที่ตำรวจพบการสอบถามจากผู้ที่เคยใกล้ชิดกับอรไทย และธนิตเปิดเผยว่าเธอมักจะหลีกเลี่ยงไม่ให้ใครเข้าใกล้สามีในช่วงที่เขาป่วยหนัก และเริ่มแสดงอาการผิดปกติในหลาย ๆ ครั้งที่มีคนถามถึงสุขภาพของธนิต ความสงสัยเริ่มหนาแน่นขึ้นในใจของตำรวจ พวกเขาตัดสินใจขยายการสอบสวน ไปยังการหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสารพิษที่อรไทยอาจใช้ในการฆ่าสามีของเธอด้วยหลักฐานที่เริ่มชัดเจนมากขึ้น พวกเขาค่อยๆ เข้าใกล้ความจริงที่ซ่อนอยู่ในความเงียบสงบของบ้านหลังใหญ่ ที่อรไทยเคยคิดว่าเธอสามารถหลบหนีจากความผิดได้ตำรวจเริ่มสืบสวน และสงสัยถึงความผิดปกติในเหตุการณ์นี้หลังจากที่พบร่องรอยสารพิษในร่างกายของธนิต เจ้าหน้าที่ไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้จบลงง่ายๆ จึงได้ทำการสืบหาผู้ต้องสงสัยอย่างละเอียด โดยเฉพาะอรไทยที่ดูเหมือนจะเป็นคน เดียวที่ใกล้ชิดกับธนิตในช่วงเวลาที่เขาป่วยหนัก การสืบสวนเริ่มต้นจากการสัมภาษณ์คนในบ้านและเพื่อนบ้านที่เคยเห็นความผิดปกติ ในช่วงเวลาหลังจากที่ธนิตเริ่มป่วยหนักเพื่อนบ้านบางคนเล่าเห็นอรไทยออกมาจากห้องของสามีบ่อยครั้งในช่วงที่เขากำลังไม่สบาย และมีบางครั้งที่เธอเดินไปที่ครัวด้วยท่าทางรีบร้อนเหมือนกับว่าเธอกำลังทำอะไรบางอย่างที่ไม่ต้องการให้ใครเห็น ตำรวจจึงเริ่มตรวจสอบบันทึกการซื้อสารเคมีในร้านต่างๆ และพบว่ามีการซื้อสารพิษบางอย่างที่สามารถใช้ในอาหารและเครื่องดื่ม ได้อรไทยได้ซื้อสารเหล่านั้น โดยไม่ยอมเปิดเผยวัตถุประสงค์ของการใช้สารพิษ เมื่อถูกสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องนี้อรไทยก็พยายามปฏิเสธทุกข้อสงสัยแต่คำตอบของเธอก็ไม่สามารถทำให้ตำรวจเชื่อได้ ตำรวจเริ่มรวมข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาและหาหลักฐานเพิ่มเติม จากการตรวจสอบห้องต่างๆ ภายในบ้านพบว่ามีขวดแก้วที่มีสารเคมีอยู่ ซึ่งมันคล้ายกับสิ่งที่พบในร่างกายของธนิต เจ้าหน้าที่เริ่มมั่นใจมากขึ้นว่าอรไทยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของสามีตัวเอง ในระหว่างการสอบสวนอรไทยเริ่มทำตัวตกใจ และพยายามหาทางหลบหลีกคำถามที่ตำรวจตั้งขึ้น ท่าทางของเธอเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิม ที่เคยสงบเสงี่ยมกลายเป็นท่าทางที่ตื่นตระหนก และปกปิดความจริง พฤติกรรมเหล่านี้ทำให้ตำรวจเริ่มจับตามองเธอมากยิ่งขึ้นทุกอย่างกำลังนำไปสู่คำถามที่ว่าอรไทยอาจจะฆ่าสามีของเธอเพื่อทวงคืนสมบัติทั้งหมดที่เขามี กล้องวงจรปิดที่ติดตั้งในวิลล่าบันทึกภาพของอรไทยที่เข้าไปในห้องของธนิต ในคืนที่เขาเสียชีวิตภาพจากกล้องแสดงให้เห็นว่าเธอกำลังเดินไปทางห้องนอนของสามีในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน ซึ่งเป็นเวล หาที่ธนิตมักจะพักผ่อนในห้องของเขาหลังจากที่เขารู้สึกไม่ค่อยดีในช่วงบ่ายของวันนั้น ความคิดเรื่องการฆ่าเริ่มบุกเข้ามาในสมองของอรไทยเมื่อเธอคิดถึงวิธีการที่จะทำให้เขาเสียชีวิตโดยไม่ทิ้งร่องรอยเธอเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการที่ไม่สามารถตรวจจับได้ทางเลือกหนึ่งคือการใช้สารพิษที่ทำให้เขารู้สึกป่วยหนักและเสียชีวิตอย่างช้าๆโดยไม่สามารถหาสาเหตุที่แท้จริงได้ อรไทยเริ่มทดลองสิ่งที่คิดในใจเธอเริ่มศึกษาวิธีการผสมสารพิษ ในอาหารและเครื่องดื่มที่ธนิตโปรดปรานเพื่อให้เขาไม่รู้ตัวถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในสิ่งที่เขากินหรือดื่มทุกครั้งที่เธอเตรียมอาหารให้เขาเธอรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังอยู่ในบทบาทของผู้กำหนดโชคชะตาของเขาและความโลภที่ซ่อนอยู่ในใจของเธอก็เริ่มขยายออกไปทุกวัน เธอรู้ดีว่าถ้าธนิตตายสมบัติทั้งหมดจะตกเป็นของเธอโดยอัตโนมัติและชีวิตใหม่ที่เธอหวังไว้จะกลายเป็นความจริงหากเธอทำสิ่งนี้ได้สำเร็จอรไทยเริ่มวางแผนอย่างระมัดระวังเพื่อทำให้ธนิตเสียชีวิตโดยไม่มีใครสงสัยเธอเลือกใช้สารพิษที่สามารถผสมในอาหารหรือเครื่องงมของสามีได้ซึ่งจะทำให้เขาค่อยๆป่วยลงอย่างช้าๆและดูเหมือนว่าเขาจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัวของเขาเองโดยไม่มีร่องรอยที่ชัดเจนหรือหลักฐานที่สามารถเชื่อมโยงกลับไปถึงตัวเธอ เธอศึกษาหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆทั้งในอินเทอร์เน็ตและจากการพูดคุยกับคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับสารพิษ เธอพบว่าสารพิษบางชนิดที่ไม่มีรสหรือกลิ่นสามารถทำให้ผู้ที่รับประทานเข้าไปเริ่มรู้สึกอ่อนเพลียและป่วยโดยไม่สังเกตตัว สารพิษเหล่านี้จะทำให้ร่างกายค่อยๆเสื่อมโทรมจนไม่สามารถต้านทานได้และธนิต ในวัยชราก็เป็นเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบสำหรับแผนการนี้ อรไทยเริ่มทดลองผสมสารพิษในอาหารที่เธอเตรียมให้ธนิตทุกมื้อโดยไม่ให้เขารู้ตัวสารพิษที่เธอเลือกเป็นชนิดที่ไม่สามารถตรวจจับได้ง่าย เธอเริ่มใส่มันในน้ำผลไม้หรือในซุปที่ธนิตชอบกินทุกครั้งที่เธอส่งมอบอาหารหรือเครื่องดื่มให้เขาเธอรู้สึกเหมือนกำลังควบคุมชะตาชีวิตของเขาอย่างเงียบๆในช่วงแรกธนิตเริ่มมีอาการเบื่ออาหารและอ่อนเพลียผิดปกติเขามักจะบ่นว่ารู้สึกไม่ค่อยดีแต่ไม่ยอมไปหาหมออรไทยใช้โอกาสนี้ในการทำให้เขาผสมยาในอาหารให้เขาได้รับสารพิษมากขึ้น จนในที่สุดธนิตเริ่มมีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆโดยไม่มีใครสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้น